ผมภานุศักดิ์ สายพานิช ได้รับเลือกเป็นนายกสมาคมทุเรียนไทย และตำแหน่งอื่นๆก็ในปัจจุบันก็จะมีกรรมการหอการค้าจันทบุรี กรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็กโซทิกจำกัด กรรมการผู้จัดการบริษัทแมคกรีนไบโอเทคโนโลยี กรรมการบริษัทโปรเกรสเทคโนโลยีคอนซัลแทนท์จำกัดนะครับ การศึกษาปริญญาตรี ผมจบวิศวกรรมอุตสาหการ ปริญญาโทจบ MBA บริหารธุรกิจ ปัจจุบันสวนที่มาทำเนี่ยก็ได้รับเป็นมรดกมาจากคุณปู่นะครับ คือช่วงแรกที่มาเนี่ยเพราะว่าสวนมันเกิดปัญหา มีการใช้สารและปัญหาอื่นๆอีกหลายอย่าง ผมก็จึงต้องกลับมาดู ช่วงแรกนี่ตายเดือนละ50ต้น คือเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เราก็ต้องไปปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์ หรือที่เขาเรียกว่าเซียนหลายๆท่านนะครับ แต่พอกลับมาทำจริงๆเนี่ยกลับไม่สามารถแก้ปัญหาได้ เพราะว่าคือสวนแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ทั้งดินทั้งน้ำทั้งอากาศสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกัน หลังจากนั้นผมจึงต้องกลับมาศึกษาให้เข้าใจสวนตัวเองก่อน ว่าสวนเราเนี่ยมันมีปัญหา มีจุดแข็งจุดอ่อนจุดไหนบ้าง แล้วเราก็มาเสริมเพื่อจะแก้ปัญหานะครับ โดยเริ่มแรกผมก็มาปรับระบบนิเวศ ต้นไหนที่มีน้ำท่วมขัง ผมก็เอาดินไปกลบ แล้วก็มีการใช้จุลินทรีย์ มีการตรวจดินตรวจพืช การตรวจดินตรวจพืชเนี่ยเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าต้นไม้ของเราเนี่ยมีธาตุไหนที่ขาดธาตุไหนที่เกิน แล้วเราก็จัดการเติมให้เหมาะสม หลังจากนั้นเนี่ยต้นไม้เราก็จะมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ โดยจากเดือนละ50ต้นจนณปัจจุบันเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยผมก็ไม่มีตายเลยสักต้นนะครับ แล้วก็หลังจากที่จัดการเรื่องนี้เสร็จ ผมก็มาปรับปรุงระบบของสวนโดยการใช้เครื่องจักรอย่างเช่น Airbus รถตัดหญ้าทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก เพื่อที่จะจัดการเนื่องจากที่สวนเนี่ยจะไม่มีการใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ก็จะใช้เครื่องจักรเนี่ยรถตัดหญ้าเนี่ยช่วย ส่วนการพ่นยาก็ใช้ระบบ Airbus คือจะช่วยให้การทำงานเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่เราไม่สามารถที่จะใช้ระบบเนี่ยได้ทั้งปี คือในช่วงที่เป็นลูกเนี่ยก็ต้องมีการใช้คนไปเสริม ไปพ่นลูกเพื่อเก็บแมลงอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีบ้าง แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็จะช่วยให้การเกิดการประหยัดทั้งแรงงาน ทั้งค่าปุ๋ยค่ายาลงนะครับ จากการใช้ระบบ Airbus ที่เข้ามาช่วย พอระบบการจัดการสวนจัดการน้ำต่างๆที่ใช้ระบบมินิสปริงเกอร์อันนี้ด้วยนะครับ เสร็จปุ๊บผมก็ มา ได้มาเจอกลุ่มเพื่อนๆแล้วก็ได้มารวมกลุ่ม ตั้งเป็นกลุ่มทุเรียนพรีเมียมชื่อว่ากลุ่ม Exotic คือ การว่าพรีเมียมเนี่ยของเราเนี่ยไม่ได้แค่ว่าตัด120 วันแล้วเอามาใส่กล่องแล้วเรียกว่าพรีเมียมแต่ของเราเนี่ยเริ่มจากการคัดเลือกต้นที่เหมาะสม เลือกจากการที่ใช้การจัดการธาตุอาหารทั้งทางดินทางใบที่มีประสิทธิภาพนะครับเพื่อให้ได้ทุเรียนที่มีคุณภาพดีที่สุดออกมาทำให้ลูกค้าเราเนี่ยได้รู้ว่าทุเรียนหมอนทองเนี่ยถ้าเกิดเราทำออกมาดีจริงๆหมอนทองของเราก็ไม่แพ้สายพันธุ์ไหนนะครับสามารถแข่งได้กับสายพันธุ์ทุกๆสายพันธุ์ทั่วโลกเลยการจัดการสวนสมัยใหม่นะครับตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ ความเหมาะสมของแต่ละคนคือสวนแต่ละแปลงเนี่ยมีความต่างกันเราต้องเข้าใจเราก่อนว่าการจัดการของเราเนี่ยแบบไหนถึงจะเหมาะสม ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเรามีแรงงานพอแล้วสวนเราเป็นสวนแบบเก่าการใช้เครื่องจักรบางชนิดก็อาจจะไม่จำเป็น แต่ว่าถ้าเกิดว่าสวนเรามีการเตรียมแปลงพร้อมแล้วการใช้เครื่องจักรยกตัวอย่างอย่างเช่นรถตัดหญ้าแอร์บลัสพวกนี้นะครับ ก็จะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นความเร็วในการทำงานเร็วขึ้นลดแรงงานลดปัญหาการขาดแรงงานได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราเข้าใจกระบวนการทำงานของเราดีพอไหม ครับ